นี่พวกนายทำอะไรกันเหรอเนี่ย พวกเรากำลังไว้อาลัยให้กับศพลูกหลานของพวกเราอยู่นะสิ ใช่แล้วใช่แล้ว พวกเขาโดนยักษ์ฆ่าตายนะเนี่ย น่าสงสารมากเลย ลูกฉัน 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 น่าสงสารจังเลย นี่ยายมีแมว เธอแก้แค้นให้พวกเราหน่อยสิ ใช่แล้วใช่แล้ว แก้แค้นให้กับหลานของฉันด้วยอือฮึอือฮึแม่ครับ เราจะไหวแล้วครับเนี่ย นั่นยักษ์นะครับแม่ไม่ใช่มดตะนอย จะได้เหยียบแล้วตายเลยเฮ้ยแครอทยังไงเราก็ต้องช่วยปกป้องเพนกวินพวกนี้นะ เดี๋ยวแม่จะจัดการเองเฮ้ยนี่นายใช่ไหมที่ไปรังแกเพนกวินพวกนั้น นี่เลยเหยียบหัวเลยเหยียบหัวเลยเฮ้ยนี่มันเกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ยยายมีแมวเฮ้ยเท้าเหม็นชะมัดยากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NNB ขับค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox เช่นเคย เอาละสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็จะพาน้องๆมาจัดการเพื่อนๆเพื่อนๆของเราเนี่ยกลายเป็นยักษ์ไปหมดแล้วทุกคน เราจะต้องจัดการกำจัดเพื่อนๆของเรานั่นเองนะคะเฮ้ยดูสิ นี่ยักษ์ตัวนั้นเนี่ยมีปืนยิงใส่พวกเราด้วยนะคะ เราจะต้องระวังซะแล้ว แม่ครับเขาล้มลงไปแล้วครับแม่เฮ้ยจัดการยิงตูดเลยเร็วๆเข้าทุกคน เฮ้ยนี่พวกเธอจะรุมฉันเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยจะแวบกระโดดหนีก่อนถ้าอย่างนั้นน่ะ เอาไปไหนแล้วแม่ครับนู่นไงยักษ์อยู่มุมนู้นครับแม่เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราไปจัดการยักษ์กันดีกว่าแครอทเร็วๆเข้าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม่ครับนี่มันปล่องภูเขาไฟนี่ครับระวังด้วยเฮ้ยฉันว่าอยู่แล้วเชียวทำไมมันร้อนตูดชะมัดยากเลย นี่ไงยักษ์อยู่ต่อหน้าของเรานั่นเองนะคะงั้นก็จัดการยิงเลยเร็วๆเข้าปิ้ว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 เฮ้ยนี่พวกเธอเนี่ยกะจะฆ่าฉันให้ตายเลยหรือยังไงใช่แล้วโอ้โหลูกกระสุนปืนทำไมมันอันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหลงมาเป็นชุดเลยนี่ไงตายซะเถอะยักษ์เฮ้ยโดนไหมเนี่ยโดนไหมยิงโดนไหมนี่เดี๋ยวสิพวกเธอเฮ้ยยิงมาเป็นกระพรวนเลยนะเนี่ยเฮ้ยใครจะทนพิษบาดแผลได้ไหวนะฉันขอลาก่อย <laughs> ตายไปเรียบร้อยแล้ววู้ฮู้สำเร็จแล้วในที่สุดเราก็ฆ่ายักษ์ได้แล้วนะคะเนี่ยว้าวมันสุดเจ๋งมากเลยนะซูซี่ใช่แล้วค่ะพี่ในที่สุดพวกเราก็ฆ่ายักษ์สำเร็จแล้ววู้ฮู้สุดยอดมากเลยทุกคนนี่นายอะไรของเธออีกเนี่ยยายมีแมวเฮ้ยฉันอยากจะบอกนายว่าฉันฆ่าลูกน้องของนายตายไปเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยฉันไม่สนใจหรอกนะตอนเนี้ยพวกเธอน่ะลงจากตัวฉันได้ไหมเฮ้ยมันจักกะจี้มากเลยอะฮึกอะฮึกเฮ้ยจักกะจี้แล้วเนี่ย <laughs> งั้นฉันจะยืนอยู่บนนี้ให้นายจักกะจี้ตายไปเลยเฮ้ยนี่เธอเนี่ยกะจะแกล้งฉันเลยใช่ไหมเนี่ยยายมีแมวเฮ้ยเฮ้ยลงไปลงไปได้แล้วจักกะจี้มากเลยเฮ้ยจักกะจี้ใช่ไหมเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยน้ำชานี่เธออะไรของเธอเนี่ยเฮ้ยฉันขอโทษด้วยนะซูซี่มันกำลังสนุกอยู่เลยเฮ้ยพวกป่วนทั้งหลายออกไป <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้เราจะเริ่มเกมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาละคราวนี้ใครจะได้เป็นยักษ์เนี่ยโอ้โหอาชีได้เป็นยักษ์นั่นเองนะคะงั้นเราจัดการเลยเร็วๆเข้าทุกคนโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะกระโดดหลบก่อนทุกคนรู้สึกว่าลูกกระสุนปืนใหญ่มาก <laughs> อันใหญ่มากเลยนะเนี่ยระวังด้วยนะครับแม่พี่อาชิยิงมาเป็นชุดเลยเฮ้ยอาชินี่ยิงมาแค่กางเกงตัวเดียวพี่ก็จะตายแล้วนะเนี่ยเฮ้ยนี่ถล่มมาทั้งชุดเลย <laughs> ตายแน่นอนเลยฉันงานนี้โอ้โหมาอีกแล้วนะคะเอ้ยดอกใหญ่มากเลยเนี่ยเราต้องหลบให้ดีด้วยนี่ยิงต่อสู้ไปเลยปิ้ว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 เฮ้ยรู้สึกว่ากระสุนปืนของฉันทำไมมันลอยขึ้นไปบนฟ้าแบบนั้นล่ะเนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่โดนยักษ์เลยเฮ้ยลูกกระสุนปืนของเรามันลอยขึ้นฟ้าไปนั่นเองนะคะนี่เลยโดนยักษ์ไหมเนี่ยโดนยักษ์ไหมเนี่ยแย่แล้วซูซี่ช่วยพวกเราด้วยสิเฮ้ยน้ำชากำลังโดนกระทืบแย่แล้วน้ำชาหนีเร็วๆเข้ามานี่เดี๋ยวนี้เลยยายหัวม่วงไหมฉันเหยียบเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยนี่เลยป้าป้าป้าเฮ้ยแย่แล้วน้ำชาตายแน่นอนเลยงานนี้ <laughs> ไม่เหลือเฮ้ยเราจะต้องระวังตัวด้วยจัดการเร็วๆเข้าทุกคนเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้เลือดของยักษ์กำลังลดลงแล้วนะคะงั้นก็จัดการยิงถล่มเลยทุกคนเฮ้ยนั่นไงยักษ์ของเรากำลังกระทืบพื้นอยู่เฮ้ยนี่เป็นการขู่ใช่ไหมเนี่ยเอาลูกกระสุนปืนของฉันไปกินเลยพวกนายเฮ้ยแย่แล้วลูกกระสุนปืนลูกใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยลงมาเป็นชุดเลยตายแน่นอนในชั้นงานนี้จัดการยิงเลยลูกกระสุนปืนของเรามันจะลอยหนีไปไหน <laughs> นี่ไงเฮ้ยโดนยักษ์ไหมเนี่ยเฮ้ยชแวบชแวบหลบก่อนทุกคนเร็วๆเข้าระวังตัวด้วยแม่ครับตอนนี้พวกพี่ๆเขากำลังชุลมุนกันอยู่เลยผมว่าเราเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีกลับบ้านดีกว่าไหมครับแม่เฮ้ยความคิดแกดีมากเลยนะแคโรถุยแกบ้าไปแล้วเหรอ <laughs> น้ำชาเพิ่งตายไปเมื่อกี้เราจะต้องช่วยกันปกป้องเพนกวินพวกนั้นสิเฮ้ยรับปากเข้ามาแล้วจะขี่รถหนีได้ยังไงนั่นไงยักษ์ของเราใกล้จะตายแล้วนะคะงั้นก็จัดการช่วยกันยิงเลยเร็วๆเข้าทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนไม่ต้องยิงเยอะก็ได้ฉันกำลังจะตายแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วฉันโดนรุมเหรอเนี่ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนชแวบชแวบเฮ้ยยักษ์กำลังจะหลบแล้วนะคะเนี่ย <laughs> จัดการรุมเลยทุกคนเฮ้ยนี่เลยจัดการรุมรุมรุมเฮ้ยเฮ้อเรียบร้อยฉันไม่เหลือแล้วทุกคนจะยิงเยอะไปไหน <laughs> เรียบร้อยยักษ์ตายแล้วนะคะวู้ฮู้ว้าวในที่สุดพวกเราก็ทำสำเร็จแล้วหูยสุดยอดมากเลยนี่นายฉันฆ่าเพื่อนของนายได้แล้วนะเนี่ยนี่เธอไม่มีที่เล่นแล้วใช่ไหมยายมีแมวถึงได้มาเล่นบนหัวฉันเนี่ยเฮ้ยนี่พวกฉันเนี่ยกะจะมาสร้างรังบนหัวนายเลยนะโอ้นี่ก็เกินไป <laughs> เอาล่ะนี่มาเริ่มเกมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ครับแย่แล้วยักษ์มาแล้วครับแม่เขากำลังยิงเพื่อนของแม่ใหญ่เลยเฮ้ยงั้นเราก็ไปช่วยเพื่อนๆกันดีกว่านะคะนี่เลยยิงเข้าไปเลยปิ้ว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 เฮ้ยมันโดนมากไหมเนี่ย <laughs> ลูกกระสุนปืนโดนไหมเนี่ยแย่แล้วครับช่วยผมด้วยทุกคนโอ้ยผมโดนรุมแล้วตอนเนี้ยโอ้ยนั่นไงน้องเราโดนเหยียบเอือกเรียบร้อยตายไปแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยตายคาฝ่าเท้าไปเลย <laughs> โหดมากเฮ้ยงั้นเราก็ถอยทัพกันเร็วๆเข้าทุกคนระวังด้วยไม่ต้องห่วงนะคะพี่เดี๋ยวผมจัดการยิงเองโอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้ลูกกระสุนปืนมาเยอะมากเลยเฮ้ยตายแล้วต้นไม้ก็ล้มไปด้วยนะคะเนี่ยจัดการยิงเลยทุกคนเร็วๆเข้าเฮ้ยเล็งที่ตูดเล็งที่ตูด <laughs> เอ้ยแย่แล้วครับพี่ช่วยพวกเราด้วยแม่ครับพี่ๆเขาเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับตอนเนี้ยเฮ้ยแม่ก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะแคโร ขอกระโดดหนีก่อนก็แล้วกันนะแย่แล้วน้องเราตายไปหนึ่งคนแล้วนะคะงั้นก็ตัวใครตัวมันนะตอนเนี้ยขอหนีก่อนชแวบชแวบ <laughs> ไม่ไหวอู้หูยลูกกระสุนปืนเอ้ยสาดมาใหญ่เลยพวกเธอต้องตายให้หมดเลยมานี่เฮ้ยปิ้วปิ้วหูยแย่แล้วนะคะเฮ้ยยักษ์โหดมากเลยเราต้องทำการถอยครับ <laughs> เดี๋ยวสิขอนั่ง snowmobile หนีก่อนก็แล้วกันเฮ้ยอู้หูมามุมนี้ก่อนดีกว่านะคะเฮ้ยฉันไม่อยู่แล้วมุมนั้นนะเฮ้ยกระสุนเยอะมากเอ้านี่พวกเพนกวินนี่สู้เพื่อพวกเราด้วยนะยายมีแมวใช่แล้วล้างแค้นให้กับลูกหลานของพวกเราด้วยเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะทุกคนเดี๋ยวฉันจัดการช่วยเองนี่ไงยิงไปเลยเฮ้ยโดนยักษ์ไปเนี่ยแย่แล้วครับแม่เฮือกเฮ้ย snowmobile ของฉันพังไปหมดแล้ว <laughs> กระจัดกระจายไปหมดเลยโอ้โหยักษ์โหดมากเลยนะเนี่ยนี่พวกนายเป็นยังไงกันบ้างพวกเรากลัวมากเลยช่วยพวกเราด้วยนะเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะทุกคนเดี๋ยวฉันจัดการช่วยเองนั่นไงยักษ์อยู่ด้านหน้าของเรานั่นเองนะคะเฮ้ยกำลังรุมมาชี้ใหญ่เลยช่วยผมด้วยค่ะพี่ผมจะไม่ไหวแล้วเฮือกเฮ้ยแย่แล้วอาชีตายแล้วเหรอเนี่ยหนีเร็วๆเข้าครับแม่ถอยทับเลยเฮ้ยฉันกำลังจะถอยอยู่แค่รถชแวบชแวบเฮ้ยไม่มีทางได้กินหรอกเฮือกตายแน่นอนเลยฉันงานนี้เหลือคนเดียว <laughs> เฮ้ยยักษ์โหดมากเลยมาทางนี้เดี๋ยวนี้เลยยายมีแมวขอฉันยิงตูดคืนเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยนี่นายจะยิงตูดฉันคืนใช่ไหมเนี่ยไม่มีทางซะหรอกเฮ้ยนี่เลยนี่เลยยิงคืนไปปิ้ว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 โดนบ้างไหมเนี่ยเฮือกเฮือกกระโดดหลบกระโดดหลบชแวบไม่มีทางได้กินเด็ดขาด <laughs> ตายแน่นอนเลยเวลายังเหลืออีกตั้ง2 นาทีครึ่งเนี่ยเฮ้ยฉันตายแน่นอนเลยทุกคนไปไหนหมดแม่ครับเขาตายเกลี้ยงแล้วครับแม่เฮ้ยตายแน่นอนเลยงานนี้ฉันโดนรุมฉันโดนรุมจัดการยิงถ้าอย่างนั้นเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยกระสุนปืนมาชแวบหลบเฮือกโดนไหมเนี่ยเฮือกโดนโดนโดน <laughs> ตายแน่นอนเลยเฮ้ยไม่ไหวแล้วแครอทเฮ้ยดูสิเฮ้ยต้นไม้พังไปหมดแล้วมานี่เดี๋ยวนี้เลยยังมีแมวไม่ฉันฆ่าซะดีๆฮ่าวันนี้เธอต้องตายแน่นอนเฮ้ยไม่มีทางซะหรอกวันนี้ฉันจะแก้แค้นให้เพนกวินให้ได้เลยนี่ไงปิ้วปิ้วปิ้วยิงไปโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยเฮ้ยลืมไปว่าเมื่อกี้กระสุนปืนหมด <laughs> ยังจะปิ้วปิ้วเฉยเลยเฮ้ยแย่แล้วเลือดของเราเหลือนิดเดียวฉันกำลังจะตายแล้วทุกคนโอ้ยชนต้นไม้ต่างหากเฮ้ยหัวโนด้วย <laughs> นี่ไงยิงขึ้นไปปิ้วปิ้วโดนบ้างไหมเนี่ยเฮ้ยไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอฉันไม่มีวันตายหรอกมานี่เลยยังมีแมวไม่ฉันยิงซะดีๆเฮือกโอ้โหเรียบร้อยวู้ฮู้ว้าวในที่สุดยักษ์ก็ตายเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหสุดเจ๋งมากเลยว้าวพวกเราขอบคุณเธอมากเลยนะยายมีแมวใช่แล้วเธอรักษาเผ่าพันธุ์ของพวกเราไว้ขอบคุณมากเลยนี่ยายมีแมวฉันได้ข่าวมาว่าเธอปกป้องพวกเพนกวินจากยักษ์ได้อย่างนั้นเหรอใช่แล้วทำไมเหรอช่วยฉันหน่อยสิมียักษ์ตัวหนึ่งนะมาขอนมฉันกินทุกวันจนลูกฉันไม่ได้กินนมตายยกเล้าไปหมดเลยโอ้โหโหดขนาดนั้นเชียวใช่แล้วช่วยหน่อยนะโอเคเลยเฮ้ยยักษ์ตัวนั้นอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยแม่ครับนั่นไงน้ำชาเฮ้ยน้ำชา นี่เธอเป็นยักษ์ตัวนั้นเหรอเนี่ยนี่พวกเธอคิดจะมาขัดขวางการกินนมวัวของฉันใช่ไหมไม่มีทางซะหรอกเฮ้ยฉันยิ่งเตี้ยอยู่นะเนี่ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นพวกเธอก็ตายไปเลยปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยแย่แล้วน้ำชาโหดมากเลยตอนเนี้ยงั้นพวกเราจัดการยิงน้ำชาเลยเร็วๆเข้าทุกคนรุมเลยเฮ้ยผมกำลังรุมอยู่นะคะพี่ตอนเนี้ยนี่พวกเธอจะมาขัดขวางไม่ฉันสูงใช่ไหมถ้าอย่างนั้นพวกเธอก็ตายให้หมดเลยนี่เลยนี่เลยโอ้โหโหดมากเลยเอือกมาแล้วลูกกระสุนปืน <laughs> เฮ้ยแคโรแม่หลบเร็วๆเข้าครับเยอะมากเลยเฮ้ยฉันกำลังจะตายแล้วตอนเนี้ยเอือกเฮ้ยโดนไปอีกหนึ่งดอกเอือกสองดอกโอ้โหเกือบตาย <laughs> โอ้โหทำไมโหดแบบนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็หลบด้านหลังกำแพงก่อนก็แล้วกันเฮ้ยจัดการยิงน้ำชาเลยปิ้ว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 โดนบ้างไหมเนี่ยเฮ้ยซูซี่เธอจะขัดขวางให้ฉันเตี้ยใช่ไหมเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะน้ำชา <laughs> โอ้โหลูกกระสุนปืนสาดมาเต็มเลยแย่แล้วครับแม่เลือดแม่เหลือนิดเดียวเองเฮ้ยฉันกำลังจะตายแล้วเหรอเนี่ยทุกคนไปไหนหมดออกมาเดี๋ยวนี้เลยคิดจะขัดขวางความสูงของฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยแค่นี้ฉันยังเตี้ยไม่พอใช่ไหมซูซี่ทำไมนี่เดี๋ยวนี้โอ้โหน้ำชาเธอใจเย็นๆก่อนนะเฮ้ยแม่ครับน้ำชาเล็งเป้ามาแล้วเฮือกโดนไปแล้วหนึ่งดอก <laughs> หนีก่อนดีกว่าแคโรเฮ้ยแย่แล้วฉันกำลังจะตายแล้วทุกคนเฮือกเฮ้ยฉันยังพูดไม่ขาดคำเลยนี่ฉันตายแล้วเหรอเนี่ยทุกคน <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูน้องคนอื่นกันดีกว่านะคะน้องเลียวออฟนั่นเองเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วผมกำลังจะโดนรุมแล้วครับตอนเนี้ยแล้วก็น้องบีมนะคะเฮ้ยเธอโดนแน่นอนเลยน้ำชาแล้วก็อาชิตอนนี้ฉันขอหลบก่อนนะทุกคน <laughs> อาชิหลบเลยเนี่ยเฮ้ยทุกคนมานี่เดี๋ยวนี้เลยใครคิดจะขัดขวางความสูงของฉันต้องตายให้หมดเลยนี่เลยหูยเรียบร้อยตายเกลี้ยงแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยหมดแล้ววู้ฮู้ในที่สุดก็ไม่มีใครขัดขวางความสูงของฉันได้แล้วเอาล่ะได้เวลาไปกินนมวัวแล้วเจ้าเหมียวน้อยโอเคเลยพาเหมียวไปกินด้วยนะโอเคโอเคเฮ้อเราจะไปกินนมวัวกันวู้ฮู้ว้าวเธอจะไปกินนมวัวอย่างนั้นเหรอน้ำชามานี่เลยโดนฉันยิงซะดีๆเฮ้ยเหลืออาชีเหรอเนี่ยโอ้โหฉันนึกว่าตายหมดแล้วงั้นพวกนายก็เฮือกเอออาชีตายบนหอคอย <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยยักษ์เป็นฝ่ายชนะเหรอเนี่ยเฮ้ยให้ตายสิทุกคนนี่พวกเราแพ้กันแล้วเหรอเนี่ยใช่แล้วถ้าอย่างนั้นเราก็มาเต้นฉลองการพ่ายแพ้กันดีกว่าทุกคนเร็วๆเข้าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็เต้นฉลองการพ่ายแพ้กันเลย <laughs> เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่วาดภาพมาให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะภาพแรกเนี่ยจากน้องบัวฟ้านั่นเอง วาดมาให้กับรายการคนอัดผีนะคะแต่ว่าตั้งชื่อให้ใหม่ด้วยหนูตั้งชื่อว่าคนรักผีนะคะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักมากเลยแล้วก็น้องคนต่อไปก็คือภาพจากน้องขวัญนั่นเองแม่ครับอุ้มแคโรดีๆหน่อยนะครับแม่แคโรกลัวตกเฮ้ยไม่เป็นไรแคโรเดี๋ยวฉันจะอุ้มแกดีที่สุดแล้วนะเนี่ยโดยการรัดคอแกนี่เลยเออแม่ครับอย่ารัดแน่นครับแม่หายใจไม่ออก เอาล่ะน้องต่อไปก็คือน้องซากินั่นเองนะคะว้าวเป็นรูปปกช่องของ NNB CLUB นั่นเองนะคะน่ารักมากๆเลยสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยแล้วก็คนต่อไปของเรานั่นก็คือน้องนัทนั่นเองนะคะ
นัดขอพี่กินแตงโมด้วยหน่อยสิพี่มีมีดอยู่อันนึงนะเดี๋ยวพี่จะเฉือนเองเฮ้ยพี่ครับพี่จะกินแตงโมพี่ก็แทงแตงโมสิครับพี่จะมาแทงผมทำไมเฮ้ยก็แตงโมมันอยู่ในปากนายนี่นะเฮ้ยมานี่มานี่แบ่งกันคนละครึ่งเร็วๆเข้าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมไม่เอาแล้วครับพี่ผมหนีก่อน
<laughs> เอาละคนต่อไปของเราก็คือภาพวาดจากน้องวลัยรัตน์นั่นเองนะคะว้าวน่ารักมากๆเลยวาดมาให้กับพี่ซูซี่ของเราในช่อง NNB CLUB นั่นเองนะคะขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากเลยแล้วก็คนต่อไปก็คือมาจากน้องชมพู่นั่นเองนะคะวาดมาให้กับคนอัดผีด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่ามาในแนวคนไหว้ผีนั่นเองนะคะแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือแคโรเห็นหนู
เฮ้ยแม่ครับหนูตัวนี้ผมกินได้ไหมครับแม่เฮ้ยแคโรหนูตัวนี้นายจะกินไม่ได้นะเพราะว่าหนูตัวนี้ฉันจะเอาไปกินเองนะ
<laughs> เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่นุ้ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ส่งภาพวาดมาให้ด้วยนะคะน่ารักกันทุกคนเลยเอาล่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้วจ้า